นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยาดิสังวพเตพีชังตาดิสังวพเตพลังกัลยาณการี กัลยาณังปาปการีจะปาปกันติณ บัดนี้ อาตมาภาพจะแสดงพระสัทธรรมเทศนา พรรณนาหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องในวาระสำคัญ นั่นคือส่ง คุณแม่ส่งคุณยาย คุณย่า ชวนชมเมนสิรินันท์ สู่สวรรค์ เป็นโอกาสที่สำคัญที่สุด หลังจากที่ ท่านได้สร้างบุญบารมี บนโลกนี้มายาวนาน ก็ขอให้ท่านทั้งหลายนั่งให้สบายไม่ต้องพนมมือ วางมือให้สบายแล้วก็ ทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญา ได้ความรู้จากการฟัง สวรรค์ให้เรามาเกิด เพื่อสร้างบารมี หนึ่งวันบนสวงสวรรค์เท่ากับ100 ปีบนโลกมนุษย์ มนุษย์มีเวลาสร้างบารมี เพียง1 วัน แต่เท่ากับประมาณ100 ปีบนโลกมนุษย์ บารมีที่ว่านี้ก็คือการต่อวีซ่าบุญ ต่อวีซ่าชีวิตให้เรา สามารถไปเกิดบนสวงสวรรค์ได้อีก บางคน อายุยืน บางคน อายุสั้น ยืนหรือสั้น ไม่สำคัญเท่ากับว่าเราได้ทำอะไร ที่เป็นบุญบารมี บุญบารมีที่ว่านี้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรง สร้างบุญบารมีเอาไว้ มากมายเหมือนกัน เป็นกับเป็นกัน เท่าที่เราศึกษาเล่าเรียนมาก็คือ ทานบารมีหนึ่งพระชาติ ศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิฐานบารมีเมตตาบารมีและอุเบกขาบารมี บารมีละหนึ่งพระชาติ แปลว่าตายเกิดตายเกิด10 ครั้ง ต่อหนึ่งพระชาติเด็กก็แปลว่า10 บารมีตาย10 ครั้งเกิด10 ครั้ง ชาติสุดท้ายจึงได้เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้า บารมีที่บำเพ็ญทั้ง10 พระชาตินั้นส่งผลให้พระองค์ ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้า ท่านทั้งหลายเชื่อไหมว่า วันเวลาบนโลกมนุษย์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสแสดงเอาไว้ ว่าถ้าเราสร้างบารมีดีๆแล้วเนี่ย ก็จะทำให้เรา เลือกภพภูมิที่ดีได้ ภพภูมิที่ว่านี้เกิดจาก การที่เรา มันทำความดีสั่งสมความดี ตั้งอยู่ในศีลในธรรม ภพภูมิที่ว่านี้ มีทั้งเป็นนรกมีทั้งเป็นสวรรค์ จะสังเกตได้ว่าบนโลกมนุษย์นี้ก็มีนรกมีสวรรค์เหมือนกัน บางคนเกิดขึ้นมาแล้วง่อยเปลี้ยเสียขาตาพิการ ปัญญาอ่อน บางคนเกิดมาเฉลียวฉลาด บางคนเกิดมาก็ ตายตั้งแต่ยังเล็ก บางคนเกิดมาเป็นหนุ่มเป็นสาวกำลัง ศึกษาเล่าเรียนเปล่งปลั่งงดงามบานสะพรั่ง ตาย บางคนเกิดมามีครอบครัวกำลังได้ลูกน่ารัก แม่ก็จากไปหรือพ่อก็จากไปหรือบางครั้งก็เจออุบัติเหตุ ตายไปทั้งครอบครัว แต่บางคน มีความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง มีทรัพย์สินสมบัติ มากมาย งอกงาม เจริญรุ่งเรืองด้วยยศถาบรรดาศักดิ์เกียรติยศ ชื่อเสียงเกียรติคุณ นั่นเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าการสร้างบารมี แต่ปางก่อน 50% สร้างบารมีเพิ่มในชาตินี้อีก 50% เราสามารถที่จะ เปลี่ยนความไม่รู้เป็นความรู้ เปลี่ยนความโง่เขลาเป็นความฉลาด การทำบุญมันเหมือนกับสัญญกรรม เราขี้เหร่เราไปทำสัญญกรรมเราก็สวยได้ เราไม่รู้ เราเร่งเรียน เราก็มีความรู้ได้ เราไม่ฉลาดเราฝึกฝน จนกระทั่งเฉลียวฉลาด เราก็ทำได้การเปลี่ยนแปลงเช่นนี้แหละท่านทั้งหลาย เราเรียกกันว่าสร้างบารมี ถ้ามีการสร้างบารมีก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตทันทีเพราะอะไร เพราะชีวิตของเรานั้น ทุกคนเกิดมาเท่าเทียมกัน แต่ที่แตกต่างกันเพราะว่า แรงบันดาลใจที่จะสร้างชีวิตแตกต่างกันออกไปบางคนเนี่ย เจอความทุกข์นิดหน่อยท้อทิ้ง ท้อแล้วก็ถอยทิ้ง ทิ้งเป้าหมายที่ตัวเองต้องการ บารมีก็เลยไม่เกิด ในขณะที่บางคนเนี่ย เจออุปสรรคปัญหายิ้มใส่ เดินหน้าแก้ปัญหาอดทนแก้ไข มุมานะบากบั่นในที่สุดก็ บารมีเต็มเปี่ยม ได้ชัยชนะ คนที่แตกต่างกันเนี่ย ก็มีองค์ประกอบทั้งอดีตและอนาคต สนับสนุน บุญในอดีตสนับสนุน บางคนถามอาตมาภาพ บอกว่าทำไมคนอายุสั้นบางคนเนี่ย บางคนเกิดมาทำไมสติปัญญาไม่ดีมืดบอด พิกลพิการ เราไม่ได้คิดว่าคน เกิดมาพิกลพิการเป็นคนโชคร้าย นะแต่เป็นคนที่ สังคมต้องช่วยกันอุ้มชูดูแล ตามหลักพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ก็ตรัสแสดงเอาไว้ชัดเจน ว่าคนที่มีอายุสั้นนั้น เกิดมาตายตั้งแต่อยู่ในครรภ์เกิดมาคลอดออกมาแล้วตาย เพราะว่า ชาติที่แล้ว ทำปาณาติบาตฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเอาไว้มาก จนกระทั่งไม่สามารถ จะยืน อยู่บนโลกใบนี้สร้างบารมีต่อได้ เขาไม่อนุญาตให้มาสร้างบารมี เพียงแต่ได้เกิดเป็นคนเนี่ยก็ดีแล้วแต่ทำให้อายุสั้น บางคนทำงานโรงงานฆ่าสัตว์ บางคนเป็นนายโคฆาตฆ่าโคฆ่าหมูฆ่าเป็ดฆ่าไก่ อยู่โรงเชือด จำเป็นต้องเลี้ยงชีวิต ผลที่ตามมาก็คือเกิดมาปั๊บ ก็จะเกิดปัญหานี้ขึ้นมาทันทีเลยคืออายุสั้นเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ป่วยกระเสาะกระแสะบางคนผ่าตัดตั้งแต่ คลอดออกมาวันแรก มีเด็กคนหนึ่งเล่าให้อาตมาภาพฟัง เขาบอกว่า ชีวิตเขาเนี่ยเจอความทุกข์ เขารู้เขาเข้าใจแล้ว เพราะคลอดออกมาก็ผ่าตัดปอด ผ่าตัดใหญ่ตั้งแต่วันคลอด และผ่าตัดอย่างนี้ทุกปีปีละครั้งปีละครั้งปีละครั้ง ไม่เหมือนกับ น้องชายที่โตเอาโตเอาแข็งแรง แล้วเขาก็บอกว่า ชาติปางก่อนเนี่ยผมคงได้ทำปาณาติบาตไว้เยอะ จึงทำให้ชาตินี้ผมเนี่ยสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง เขาเข้าใจเองเขาพูดเอง เทียบกับหลักพระพุทธศาสนาแล้วก็ชัดเจนว่าใช่ บางคนเกิดมายากจน บางคนเกิดมา เป็นลูกเศรษฐีมหาเศรษฐี บางคนเป็น ยากจนมาแต่ร่ำรวยในภายหลัง มีทรัพย์สินเงินทองท่านก็บอกว่า เพราะในอดีตชาติ 50% ส่งเสริม และ อีก 50% มีความเพียรพยายามในชาตินี้ ทำน้อยได้มาก ก็มีบางคนเนี่ย บางคนทำถูกที่ถูกทางถูกคนถูกเวลา เงินทองข้าวของทรัพย์สินเงินทองเนี่ย ก็หลั่งไหลมา มีฐานะ อย่างรวดเร็ว และมีฐานะที่มั่นคง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ บอกว่าถ้าเราไม่ทำอทินนาทานไม่ลักไม่ขโมย เราก็จะ เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยได้ ไม่ช้าก็เร็วไม่เร็วก็ช้า และมั่นคงในความร่ำรวยทรัพย์สินนั้น ได้ทรัพย์สินทั้งที่เป็น แก้วแหวนเงินทองได้ทรัพย์สินทั้งที่เป็นมิตรภาพ นั่นเป็นเพราะว่า เราทุกคนเกิดมาสร้างบารมีมีโอกาสสร้างบารมี ในขณะที่บางคนเกิดมาในตระกูลที่ดี มีทรัพย์มีสินแต่ต่อยอดไม่ได้ นอกจากต่อยอดไม่ได้แล้วยังรักษามรดกไม่ได้ นั่นแปลว่า 50% หลัง ที่ได้สร้างมีโอกาสสร้างบารมีแล้วไม่ได้สร้าง ศีลข้อที่3ท่านบอกว่า ถ้าหากว่าเราอยากจะรู้ ว่าในอดีตชาติมันส่งผลจริงไหม ให้ไปดูที่ตอนเราเกิดมา เกิดในตระกูลครอบครัวบ้านแตกสาแหรกขาดหรือไม่ บางคนเกิดมาแล้วบ้านแตกสาแหรกขาดพ่อไปทางแม่ไปทาง พ่อแต่งงานใหม่แม่แต่งงานใหม่ลูกอยู่กับตากับยายปู่ย่าตายาย ก็ทำให้เด็กว้าเหวขาดความรักขาดความเอาใจใส่ ไม่ได้เป็นความผิดของเด็ก แต่ว่า มันเป็นความ ไม่สมควรที่เราจะได้รับ ในภพชาตินี้เมื่อเรารู้ว่า ครอบครัวเราเป็นเช่นนี้เราไม่น้อยเนื้อต่ำใจพัฒนาตัวเอง เราก็เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้ ปรับเปลี่ยนได้ไม่น้อยเนื้อต่ำใจ ในพ่อแม่ ในความไม่สมบูรณ์ของครอบครัว ท่านบอกว่าบุญกุศลที่เราได้รักษาศีลข้อที่3เนี่ยจะส่งผลคือทำให้มีครอบครัวอบอุ่น ทำให้มีครอบครัวมั่นคง ไม่แตกแยก เป็นปึกแผ่นที่มั่นคง หว่านพืชเช่นใดได้ผลเช่นนั้นจริงๆศีลข้อที่4การที่เรา รักษาศีล ไม่ลักไม่ โกหกไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่ใส่ร้ายไม่นินทาไม่ยุแย่ ให้เกิดความร้าวฉาน หรือโกหกทุจริต เป็นวจีทุจริตเนี่ย ผลที่ตามมาคืออะไรรู้ไหม ผลที่ตามมา ส่งผลให้เราเกิดในตระกูลที่มีชื่อเสียง มีเกียรติยศมีบรรพบุรุษที่ดี ทำให้เราเกิดในตระกูลที่ ทุกคนยกย่องเชิดชู เทิดทูนมีประวัติมีเกียรติประวัติที่งดงาม เรียกว่าเป็นผู้ดีมีสกุล ผู้ดีมีเกียรติ ผู้ดีมีบุญบารมี แม้บางครั้งอาจจะไม่มีทรัพย์แต่มีเกียรติยศในสังคม ตั้งแต่บรรพบุรุษมาแล้วเราไปเกิดใต้ร่ม เงาอันร่มเย็นของบรรพบุรุษแล้วก็ต่อยอดได้เลย อีก 50% เป็นหน้าที่ของเรา ที่จะรักษาละว่า เราจะสร้างบารมีอย่างไร เกียรติยศชื่อเสียงของบรรพบุรุษ ส่งผลให้เราแล้ว 50% เราก็ต่อยอด ไปอีก ยิ่งเพิ่มพูนงอกงามมาอีก ทำให้เรามีชื่อเสียงเกียรติคุณทางสังคมมากขึ้น ศีลข้อที่5ส่งผล ให้เรา เกิดมา มีสติดีมีปัญญาดี แต่ถ้าเราทำผิดศีลข้อที่5ส่งผลให้เราเกิดมา ปัญญาอ่อน พิการซ้ำซ้อนมืดหลงงมงาย ทำให้เราไม่สามารถจะแยกแยะ อะไรได้ ถ้าเทียบกับเด็กปัจจุบันนี้ ก็เปรียบเสมือนกับ เด็กทุพพลภาพทางด้านสติปัญญาที่ต้องพึ่งพาอาศัยพ่อแม่หรือพี่เลี้ยง 24 ชั่วโมง เราไม่รู้หรอกว่าเราได้ทำกรรมอะไรไว้ในอดีตชาติ แต่ส่งผลให้เราเกิดมาปั๊บเป็นเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเกิดมาปั๊บเป็นเลย แก้ไขได้ยากแบบนี้ เพราะฉะนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึง มองเห็นศีลห้าข้อนี้ ว่ามันเป็นตัวจำแนกคนให้แตกต่างกัน กัมมังสัตเตวิภัชติยะทิทางหีนะปณีตตายะกรรมจำแนกสัตว์ให้เลวและประณีตแตกต่างกันออกไป ท่านสาธุชนทั้งหลาย คุณแม่ชวนชมมีนสิรินันท์ ท่านเกิดมาอายุมั่นขวัญยืน อยู่ในตระกูลที่ดี มีลูกดีมีหลานดีมีญาติมิตรบริวารดี แสดงว่าแต่ชาติปางก่อน ท่านได้ทำ มีศีลที่สมบูรณ์ ท่านได้มีความงดงามของบุญบารมีส่งผลให้ท่านได้เกิดในชาตินี้และยังไม่พอ ท่านยังได้ต่อยอดเป็นแบบอย่างให้ลูกให้หลาน ได้เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ ท่านจึงเปรียบเสมือนกับร่มโพ ที่ร่มเย็น เป็นร่มโพที่งดงาม อารามตา เป็นร่มโพที่สง่า ให้ลูกให้หลานให้นกกา ได้พึ่งพาอาศัย จิกกิน ดอกกินผลเก็บกินดอกกินผล แล้วก็นำไปปลูก ในที่อื่นต่ออีก เมล็ดพันธุ์ความรัก เมล็ดพันธุ์ความรู้ เมล็ดพันธุ์ความกตัญญู ที่เปรียบเสมือนกับเมล็ดโพที่หล่นลงมาแล้วลูกหลานเก็บเอาไว้เนี่ย เป็นเมล็ดพันธุ์ที่งอกงามเป็นอย่างยิ่ง วันนี้ท่านทั้งหลาย ลูกหลานครอบครัวญาติมิตรบริวารผู้มีเกียรติทั้งหลาย ได้พร้อมใจกัน มาบำเพ็ญบุญบารมีครั้งสุดท้าย เพื่อส่งดวงวิญญาณ ของคุณแม่ ให้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ภาพที่เราเห็นด้านหน้านี้ เป็นแต่เพียง สรีระสังขารของคุณแม่ ที่นอนสงบแน่นิ่ง อยู่ใน โลงในหีบให้เราทั้งหลายได้เห็นได้ดู บ่งบอกว่าอะไร บ่งบอกสอนเราทั้งหลายว่าอย่าประมาทนะลูกหลาน ทุกคนอย่าประมาท ความตาย ไม่ได้มีไว้สำหรับคนสูงอายุ แต่เพียงอย่างเดียวเด็กก็ตายได้หนุ่มสาวก็ตายได้ถ้าประมาท อย่าประมาทในชีวิตอย่าประมาทในคำพูดอย่าประมาทในสิ่งที่ทำตายก่อนตายก็มี แต่ถ้าเราไม่ประมาท เราตายแล้วเราก็ไม่ตายถึงตายแล้วเราก็ไม่ตายเป็นอมตะแม้คำพูดถ้าเราพูดออกไป โดยไม่ประมาท ก็เป็นคุณแก่เราตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นวันนี้ อาตมาภาพได้รับอาราธนามา แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อรวบรวม กุศลจิตอันบริสุทธิ์จากท่านทั้งหลายที่มาร่วม ส่งดวงจิตวิญญาณสลายร่างของคุณแม่ในวันนี้ อาตมาภาพก็ขอเชิญชวนท่านทั้งหลาย ได้อธิษฐานจิตพร้อมๆกัน หลับตาลงนิ่งๆอธิษฐานจิตเงียบๆด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล บุญบารมีคือทานบารมีศีลบารมี เนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมี เมตตาบารมีและอุเบกขาบารมีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงกระทำบำเพ็ญจนกระทั่งพระองค์ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระพุทธเจ้าผู้เลิศที่สุดของโลกก็ดี บุญบารมีทานศีลภาวนา ที่ลูกหลานของคุณแม่ชวนชมมีนสิรินันท์ ญาติมิตรบริวารได้กระทำก็ดี ขอดวงวิญญาณของท่านจงรับรู้จงอนุโมทนาบุญและเสวยผลแห่งบุญ ที่ลูกหลานครอบครัวญาติมิตรบริวารได้อธิษฐานจิตอุทิศดีแล้วนี้ เมื่อทราบแล้ว เสวยบุญแล้วจงไปสู่สุคติโลกสวรรค์หากแม้นท่านระลึกไม่ได้ขอเทพยดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาดวงจิตวิญญาณของท่าน จงนำบุญบารมีนี้ไปบอกกล่าวในโอกาสอันควรให้ท่านอนุโมทนาบุญ เมื่ออนุโมทนาบุญแล้วขอจงบังเกิดในทิพยวิมานเป็นเทพธิดาผู้มีศักย์ใหญ่เสวยสุข อันเป็นทิพย์สมดังคำอธิษฐานนี้จงทุกประการ พระธรรมเทศนามีนัยยะดังได้แสดงมาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้